ก็เป็นบรรยากาศของสนาม 80 พรรษาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะฮะหรือที่ชาวโคราชเรียกว่าสนามซีเกมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสนาม วิ่งนะฮะ ที่เอาไว้ฝึกซ้อมนะฮะสำหรับ นักกีฬานะฮะเมื่อช่วงแข่งซีเกมนะครับผมแต่ปัจจุบันก็เปิดให้ประชาชนนะครับได้เข้ามาซ้อมนะฮะหรือว่าออกกำลังกายนะครับผม นี่ฮะ ช่วงนี้ก็จะมีการแข่งกีฬาของผู้พิการนะครับผมก็จะมีการฝึกซ้อมนะฮะ นี่นะครับผมหญ้าเขียวดีมากเลยนะครับผม ปัจจุบันก็ด้านหน้านะครับผมก็เนี่ยฮะอย่างที่นิ้วผมชี้ไปก็จะเป็น สนามเหย้านะครับผมของทีมฟุตบอลนะครับผมของสโมสรจังหวัดนครราชสีมานะครับ อ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม สนามยางนี่เพิ่ง ปรับปรุงใหม่นะครับผม ได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะฮะก็เดี๋ยวจะพามาดูยางนะฮะ ยางยัง ใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม นะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับผมของสนาม 80 นะครับผม สำหรับใครที่เบื่อนะฮะที่วิ่งธรรมดานะฮะถ้าอยากมาลงคอร์ตก็ลองมาลงคอร์ตได้นะครับผม นะก็จะมีพวก ผู้สูงอายุนะครับเขาก็มาซ้อมออกกำลังกายกันนะครับทุกวันนะครับผม